เฮ้ยไงพวกยินดีต้อนรับ วันนี้เรามาเล่นมูเกนกันดีกว่า ตัวละครที่เราจะรีวิวเอามารีวิววันนี้ก็คือ นี่ เราจะเอาคนนี้มาเล่น เดกูอยู่ไหนเดี๋ยวนี่ไงเจอแล้วไป วันนี้เราจะมารีวิวชิราคิโทมูระกัน อันนี้เป็นโทมูระร่างอัปเกรดแล้ว ผมเป็นสีขาว ต่อยต่อยเตะเตะ อ๋อ อันนี้ skill กดค้างนี่ นี่ กดค้างได้มันจะทำการย่อยสลาย กระโดด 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 ย่อยสลาย อันนี้ต้องใช้ระยะใกล้ ระยะไกลมันไม่โดน โอเคไปดู skill แรกกัน skill แรก อ๋อ สลายพื้น สลายพื้นข้างหน้า skill สองอ่ะ อ๋อ อันนี้พุ่งไปจับ พุ่งไปจับแล้วกระเด็นด้วย พุ่งเข้าไปแล้วทำการ ย่อยสลายแบบนี้ โอเคปะ ดู skill สองกันดีกว่า skill สองทำอะไรได้ อ๋อทำให้พื้นโผล่ขึ้นมา แล้วเนี่ย อ๋อ หลุมกับดักใช่ปะหลุมกับดัก อ๋อ เข้ามาเหยียบแล้วก็ย่อยต่อได้เลย อ๋อ แบบนี้แบบนี้ นี่ เหยียบแล้วก็ย่อยได้เลย กดค้างได้นะ กดค้างได้ กดค้างได้เรื่อยๆ ไป โอ้ เฮ้ย กว้างดีอะ อันนี้ skill ระยะกว้างมากเลยอะดูดิ เนี่ย ดูดิ skill อย่างกว้างอะไป อันนี้ทุบพื้น ส่วนใหญ่เป็น skill ระยะใกล้ทั้งนั้นเลย มันจะไม่ค่อยไกลมากขนาดนั้น ไปดูท่าไม้ตายกัน ไปต่อไปก็ท่าใหญ่ จับ แล้วก็ย่อยสลาย ย่อยแบบนี้เลย ขอจับ จับเอาขอจับหน่อย โอเคไป เราไปเล่นกันดีกว่า นี่ ชิการาคิโทมุระ
まあお前にとっては雄英襲撃以来になるか。
ไอ้นี่จากบลีชใช่ไหมเนี่ย โอ้ โอ้ ชาร์จพลังแป๊บ โอ้ เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอวางกับดัก มา เข้ามาดิเข้ามาดิ วางกับดักหน่อย โอ้ย เฮ้ย วางกับดัก เฮ้ย ย่อยสลาย เอาไม่โดน ย่อยสลาย ใช้เป็นท่าเดียวเลยหรือไงวะ เฮ้ย โอ้โอ้ ขอ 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 ขอจับ จับ ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย โอ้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  เฮ้ย วางหลุม เอา ไม่ใช่ ไม่ใช่ วางหลุม แหมะ โอเค โดนเรียบร้อย ขอจับหน่อย ก็จะตายแล้ว จะตายแล้ว เดี๋ยว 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 ขอ จับหน่อย แหลกมันผุยผงไปซะ ยัง เลยนิดนึง เลยนิดนึง เฮ้ย เป็นผุยผงไปซะแก ไม่โดน โอ๊ย โอเค ไม่เป็นไร ได้ เฮ้ย วางหลุม โดน เฮ้ย ขอ จับหน่อย เป็นผุยผงไปซะแก นี่เนี่ย มา ขอจับหน่อย ขอจับ โอ๊ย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 เฮ้ย จับหน่อย มาคราวนี้แหละ เป็นผุยผงไปซะ เฮ้ย อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ๊ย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  เป็นผุยผงไปซะ เอ้ย จับ เรียบร้อย ตายซะ <laughs> เอ๊ะ โอ้ เฮ้ย ข่วนพื้น เฮ้ย ข่วนพื้น เฮ้ย ไม่โดน ขอข่วนพื้นหน่อย วางกับดัก ขอ ขูดพื้น เอ้ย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  จับ จับ แล้วก็ จับอีกทีหนึ่ง เฮ้ยขูดพื้น โอ้ จับขูดพื้นหน่อย โอ้ย เฮ้ยวางกับดักเรียบร้อยแล้วก็จับแบบต่อเนื่องเอาไม่โดนอีก เฮ้ยวางกับดัก มาดีมา ไม่โดนอีก เฮ้ย วางกับดัก ไม่โดนอีก ไม่ยอมมาเหยียบกับดักวะ เอา กันไว้กันไว้ ขอ จับหน่อย เป็นผงไปซะ เรียบร้อย เจอลูฟี่นิกะ
まあでも、お前にとっては雄英襲撃以来になるか。
แกเอาชนะฉันไม่ได้หรอก เฮ้ย เฮ้ย จับหน่อย ขอจับ ก่อย่อยสลายยางหน่อยสิ โอ๊ะ โอ๊ะ ขอ ย่อยสลายยางหน่อยโอ๊ะ โอ๊ย เฮ้ย วางกับดัก เรียบร้อยย่อยสลายแบบต่อเนื่อง อะไรอะไรทำอะไรไม่โดน โอ้ เฮ้ย มันแปลงเป็นนิกะแล้วอ่ะ นี่เนี่ย โอ้ย มาดิมา จับอีกทีนึง ขอฆ่าเทพเอ้ยไม่โดนไม่โดน อะไรวะเนี่ยไม่โดน โอ้ อุ้ย อ่ะโอ้ โอ้ โดยสลายไม่เฮ้ย เฮ้ย จับอุ้ย จับหน่อย โอ้ อย่ากินอย่ากินฉัน ย่อยสลาย ย่อยไม่ได้ด้วย ขอ จับหน่อยสิ โอ้ อุ๊ โห มาดีมา เฮ้ย แย่แล้วอ่ะ เดี๋ยว โอ้ เฮ้ย บินได้ด้วย เอ้ย ตีไม่ได้ตีไม่เข้า โอ้ย เอ้ย น่ารำคาญเว้ย โอ้ย จับหน่อยสิ เกินไปละ ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย เลือดแทบไม่ลดเลยอะ แย่แล้วอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอ้ย จับ โอ้ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้จัดการกูเลยก็ได้ถ้าจะขนาดเนี้ยไป ตีไม่เข้าเลย ไปจัดการดิ จัดการเร็ว จัดการให้จบๆเลย ไป เร็วๆดิ สัตว์ท่าอะไรมาก็ได้ เออนั่นแหละ ขอแก้มือใหม่อีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เจอตัวบั๊ก ไป โอเคมา ฮาซึเนะมิคุ
お前にとっての雄英しぶき以来にあるか。
โอ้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  โอ้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไร จับ ขอย่อยสลายหน่อยสิ โอ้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  โอ้ อย่า มากไปแล้วมันมากไปแล้ว อะไรเต็มไปหมดเลยวะน่ะ เอ้ย เอ้ย น่ารำคาญเว้ย ฮอตใหญ่เอ้ย มันร้องเพลงแล้วเอ้ย อ่ะโอ้โอ้ ต้องรีบจัดการมาแล้วไอ้นี่ตัวยุ่งยาก โอ้โอ้ ต้องรีบ ตุ๊ด โอ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ เข้าใกล้ไม่ได้เลยทำได้แค่เต้นอย่างเดียว เฮ้ย อย่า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  เฮ้ย โอ้ยเข้าใกล้ไม่ได้ตาย เฮ้ยเจอคาตาคุริรอบนี้มา
でも
เจอตัวที่สูสีแล้วเมื่อกี้เจอแต่ตัวปักๆมา ขอย่อยสลายชายที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกหน่อยสิ โอ้ โอ้ย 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 เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ ปลิวเฮ้ย อัดเข้ามุมอยู่นั่นแหละ โอ้ยโดนตบ เฮ้ยพอได้แล้วเอา ขอจับเอาไม่โดน เฮ้ย เออ เฮ้ย โอ้ย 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 ไม่ได้พักเลยอะ โอ้ย เฮ้ยพอได้แล้วอัดเข้ามุมอยู่นั่นแหละ เฮ้ย หยุด หยุดได้แล้ว เฮ้ย ปล่อยออกมาบ้าง เฮ้ย เอ้ย ไอ้นี่ก็อาจเข้ามุมอย่างเดียวเลย โอ้ เดี๋ยว ไม่ให้ โอ้ย ตาย
残念だ。
เดี๋ยวใจเย็นพี่ ให้ผมออกจากมุมบ้าง โอ้ย ไม่สูสีเลย โดนอัดอยู่อย่างเดียว มีกินโดนัทสบายใจด้วยนะ เยาะเย้ย พอละ ไปเล่นในโหมด Survival ดีกว่า อ่ะ โอเค มารอบนี้เราไปเล่นในโหมด Survival กันดีกว่า เมื่อกี้เจอแต่ตัวตึงๆ โอเค มา รอบนี้ขอตัวกินนิ่มๆหน่อยละกันนะ ไป หัน ใครวะ เริ่มใหม่ดิ โอเค
お前にとっては UA 襲撃以来になるか。
เฮ้ย เฮ้ย จับหน่อย อย่างเงี้ยแหละ กินนิ่มๆ ไป โอ้ เฮ้ย วางกับดักไว้ ลบ ลบ วางหลุมดำไว้ก่อน ดักไว้ ดักไว้ เรียบร้อย แล้วก็ดูด ย่อยสลายรัวๆ
何か
เฮ้ย อุ้ย เกือบตาย เฮ้ย โอ้ จับเรียบร้อย เป็นผุยผงไปซะ ยิงสโมกมิจิ โอ้ ขอย่อยสลายหุ่นยนต์หน่อยสิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันบินได้ว่ะขี้โกงไปไหนเนี่ย จับจับ โอ้ มีเรียกพี่มาช่วยด้วย ขอวางหลุมดำไว้หน่อย โอ้ โอ้ยโอ้ย จับ ขอวางหลุมดำเอ้ยไม่ใช่ วางหลุมดำไว้หน่อย เรียบร้อยแล้วก็จับเลย โอ้ย โอ้
脅しているつもりなら下手だ。
โอ้